ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ได้ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานของโรงเรียนทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิต และพฤติกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการจัดการเรียนการสอนตามรายวิชาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการแบ่งฐานการเรียนรู้เป็น เจ็ด ฐาน ได้แก่ ฐานการเรียนคนมีน้ำยา นักเรียนรู้จักใช้วัตถุดิบที่หาได้ในชุมชน เช่น มะกรูด มะนาว เป็นการลดค่าใช้จ่ายจากการซื้อน้ำยาล้างจานสำเร็จรูป และลดการใช้สารเคมี ฐานการเรียนพอเพียงเลี้ยงชีพ นักเรียนตระหนักถึงความพอประมาณในการทำการเกษตรในขนาดที่เหมาะสม ไม่เกินกำลังตนเองและทรัพยากรที่มี เรียนรู้การใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น ปลูกพืชหลากหลายแต่สอดคล้องกับสภาพดิน น้ำ และแรงงาน
เพื่ออะไร เก็บเงินไว้ใช่ไหมคะ ใช้ในยามจำเป็นใช่ไหมอ่ะเราอาจจะไว้ซื้อสิ่งของเสื้อผ้าของเราใช่ไหมคะ
ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักรักโลก ได้เรียนรู้กระบวนการผลิตปุ๋ยหมักอย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่การคัดแยกวัสดุ การผสม การหมัก การดูแล และการนำไปใช้ ฐานการเรียนรู้คมชัดแชมป์ นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี พัฒนาทักษะป้องกันตนเอง และความแข็งแรงของร่างกาย เรียนรู้การควบคุมอารมณ์ และมีสติขณะฝึกซ้อม มีความภูมิใจในอัตลักษณ์ความเป็นไทย
ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนภัทรแซ่เตียว เป็นแกนนำฐานพืชสมุนไพร คุณธรรมที่ได้ มีความเสียสละ อดทน กันและกัน ทำงานแบบรอบคอบ ความรู้ มีความรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพร เข้าใจสรรพคุณ รู้วิธีการใช้ให้เกิดประโยชน์ การแปรรูปเป็นยาและผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาตีบุญ เป็นนักเรียนแกนนำฐานพืชสมุนไพร ความพอประมาณ ปลูกพืชสมุนไพรให้เหมาะสมกับพื้นที่ ใช้พืชสมุนไพรในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อใช้ในการบรรเทาและรักษาโรค มีเหตุผลสมุนไพรจำเป็นในชีวิตประจำวัน ใช้บำรุงร่างกาย บรรเทารักษาโรค และเพื่อศึกษาหาความรู้ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี สมุนไพรช่วยรักษาร่างกายให้แข็งแรง ช่วยให้สภาพแวดล้อมร่มรื่นเย็นสบาย ไม่ใช้สารเคมี สามารถจำหน่ายได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปนัดดาศิลาราช สี่มิติ ด้านวัตถุ ต้องการพืชสมุนไพรและผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปสมุนไพร ด้านสังคม คนในชุมชนได้ใช้ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ใช้สารเคมีในการปลูกพืชสมุนไพร เป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ด้านวัฒนธรรม ส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องการใช้สมุนไพร ใช้สมุนไพรในการบรรเทาและรักษา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองไผ่แก้วค่ะ เย้ วันนี้พวกเราจะพาไปชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านหนองไผ่แก้วกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ และนี่คือผักสวนครัวของโรงเรียนเราครับ
และนี่ก็คือสวนมะนาวของโรงเรียนของเราค่ะ มะนาวที่ทุกคนเห็นนะคะ เราจะนำไปทำโครงงานเรื่องมะนาวเชื่อมน้ำผึ้งค่ะ
และก็มีโครงงานตอนกิ่งมะนาวด้วยค่ะ ว้าว
แล้วก็เอามาทำน้ำยาล้างจานค่ะ โรงเรียนบ้านหนองไผ่แก้วขอขอบคุณค่ะ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านสะนา ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการชุมชนเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชลบุรี การดำเนินงานของโรงเรียนตามโครงการ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการผลิต ฝึกประสบการณ์จริง Active Learning การทำบัญชีรับจ่าย จากการทำกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนบ้านสะนา ได้ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องมาจนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง สวนผักของเรา สอง เฝ้ามองมะนาว สาม ถึงคราวเลี้ยงไก่ สี่ ใส่ใจเลี้ยงปลา ห้า พามาเก็บเห็ด จากกิจกรรมที่กล่าวมานั้น ผลผลิตที่ได้จากกิจกรรมดังกล่าวนำมาประกอบเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนทุกสัปดาห์ และยังมีเหลือจำหน่ายให้กับผู้ปกครอง ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ นอกจากนี้นักเรียนยังได้รับอาหารที่มีประโยชน์ ปลอดสารพิษ ซึ่งเป็นผลผลิตที่เกิดจากการทำกิจกรรมด้วยตนเอง จึงทำให้นักเรียนมีความภูมิใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณธรรมของประเทศชาติ และส่งผลให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านไร่เส แหล่งเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ดำเนินงานภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการหทัยวรรณ คุ้มภัย มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน ประกอบไปด้วย สี่ กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง การทำน้ำยาล้างจาน เป็นการเรียนรู้ที่ทั้งประหยัดและปลอดภัย เพื่อนำไปใช้ในโรงอาหารของโรงเรียน เด็กๆ ได้ทั้งความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ การทำงานเป็นทีม และความภูมิใจในผลงานของตนเอง กิจกรรมที่ สอง ปลูกพืชผักสวนครัว โรงเพาะชำของโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆ ได้ฝึกปลูกพืช รดน้ำ ดูแล และสังเกตการเจริญเติบโต นี่คือการเรียนรู้แบบพอเพียงที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมที่ สาม บ่อเลี้ยงปลาดุก เป็นอีกกิจกรรมที่จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ ทุกขั้นตอนคือการเรียนรู้ การลงมือทำจริง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่ สี่ การคัดแยกขยะ เป็นกิจกรรมที่สร้างนิสัยรักษาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ในวัยเรียน เด็กๆ ได้เรียนรู้การจำแนกขยะทั้ง สี่ ประเภท ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย กิจกรรมนี้ทำให้เด็กๆ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ และสร้างความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม
โรงเรียนบ้านเขาอำนวยสุข ได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน ให้รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีทักษะในการดำรงชีวิต และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงจัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริง ผ่านงานเกษตรและการจัดการทรัพยากรภายในโรงเรียน กิจกรรมสำคัญได้แก่ การผสมดินเพาะปลูก เพื่อใช้ในการปลูกพืชผักและผลิตจำหน่าย ช่วยฝึกวางแผนการใช้ทรัพยากรและคำนวณต้นทุน การทำปุ๋ยหมักอินทรีย์จากเศษวัสดุในโรงเรียน ช่วยลดขยะและส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม การปลูกผักสวนครัวเพื่อใช้ภายในโรงเรียนและสร้างรายได้เสริมจากการจำหน่ายผลผลิตส่วนเกิน ผลผลิตจากแปลงผักและปุ๋ยอินทรีย์เหล่านี้ ไม่เพียงสร้างการเรียนรู้ด้านเกษตรเท่านั้น ยังนำไปสู่ประโยชน์ที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารกลางวันของนักเรียน ผักปลอดสารที่เด็กๆช่วยกันปลูก ถูกนำไปประกอบอาหารที่สด สะอาด และมีคุณค่าทางโภชนาการ ทำให้เด็กนักเรียนได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัย พร้อมทั้งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อวัตถุดิบของโรงเรียน นักเรียนยังได้เรียนรู้ว่า ความพอเพียงไม่ได้อยู่ไกลตัว แต่เริ่มได้จากการดูแลแปลงผักของตนเอง และเห็นคุณค่าของอาหารที่มาจากแรงกายของทุกคนร่วมกัน เรียนรู้ให้สนุก ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง